มาต้อนรับคุณหนูดีกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ในวันนี้ดิฉันก็ลงแบบเลือกเอารูปเด็ดๆของคุณหนูดีกับบรรดานางสาวไทยนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะอยากจะให้ทุกคนเนี่ยแบบมีความสุข คือชีวิตในตอนนี้หลายๆคนอาจจะมองว่ามีความสุขทุกวันอ่ะมันยากไหนจะเจอกับสภาวะความทุกข์เข็ญต่างๆนานาเนี่ยนะคะ แต่จริงๆแล้ว ในความทุกข์ที่เราเผชิญอยู่ทุกวันเราสามารถที่จะทำให้ชีวิตนั้นมีความสุขได้นะคะ ทีนี้เคล็ดลับเนี่ยมันคงจะต้องมีแล้วล่ะว่าเราจะมาทำให้ชีวิตของเราที่รู้สึกโอ้โหช่วงนี้ฝืดเคืองการใช้ชีวิตลำบากลำบนเหลือเกินเนี่ยมาทำให้มันมีความสุขได้อย่างไรนะคะ ซึ่งคุณหนูดีก็มีเนื้อหาดีๆจากหนังสือมาแนะนำด้วย
ใช่ใช่วันนี้ก็ไปเจอหนังสือเล่มหนึ่งแต่เป็นเล่มเล็กๆแล้วก็ซื้อมาอ่านเล่นๆแบบคือซื้อไว้อ่านวันที่แบบเหมือนอยากพักใจสบายใจอะไรประมาณนี้ค่ะเป็นหนังสือที่แปลจากภาษาญี่ปุ่นนะคะเล่มเล็กมากๆมามี adult book นะคะชื่อสุขสันต์ทุกวันต้องงี้สิแล้วก็ เป็นชุดนะคะจะมีเป็นซีรีส์ด้วยนะชุด Happy Everyday คือมันเป็นหนังสือที่มีภาพการ์ตูนแบบญี่ปุ่นเล็กๆแล้วก็มีทั้งเล่มเลยนะจะมีภาพการ์ตูนทุกหน้าเลย
ค่ะ
เขาก็จะพูดถึงว่า คือเหมือนกับว่าสำหรับผู้หญิงออฟฟิศที่ทำงานในออฟฟิศที่ญี่ปุ่นเนี่ยบางทีมันก็เครียดเนาะเพราะว่านอกจากทำงานบางทีก็มีชงกาแฟมีอันนู้นอันนี้แล้วก็บางทีเอาใจเจ้านายเป็นผู้ชายพอมีแฟนก็ต้องเอาใจแฟนด้วยแล้วเขาจะมีความเครียดหลากหลายติดมาในเล่มนี้นะอันนึงที่ดิฉันชอบมากซึ่งอาจจะไม่เกี่ยวกับผู้หญิงไทยคือสาวญี่ปุ่นถ้าคบกับแฟนไปแล้วอยากให้แฟนขอแต่งงานทำยังไง
โอ้โห
หนึ่งในเรื่องเครียดในชีวิตเหมือนกันนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็จะมีอะไรหลายๆอย่างหลายๆอย่างอยู่ในเล่มนี้คือมันดูเหมือนหนังสือที่แบบชวนกันไปวิ่งในทุ่งลาเวนเดอร์แต่จริงๆแล้วเนี่ยสภาพชีวิตค่อนข้างเครียดนะคะดูแลตัวเองทำงานเก็บเงินอะไรประมาณนี้ด้วยเนาะก็เลยอยากเอาเทคนิคมาแชร์แล้ววันนี้ก็เหมือนอยากมาแชร์กันด้วยแหละเพราะว่าดีรู้สึกว่าช่วงนี้เนี่ยมันก็เป็นช่วงที่ ถึงแม้บางคนอาจจะบอกว่าฉันไม่ได้เครียดฉันมีงานแล้วก็ฉันก็มีเงินเก็บเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ในหมวดหมู่ที่ขาดเงินเก็บด้วยแต่ถึงแม้คุณจะอยู่ในหมวดหมู่นั้นเนี่ยหนูดีคิดว่ามันก็มีความเครียดจากการเผชิญสิ่งที่ไม่เคยเจอมาก่อนในชีวิตคือแบบ โรคระบาดระดับโลกเนาะ pandemic แล้วก็อะไรจะเกิดขึ้นจากที่เคยเที่ยวไม่ได้เที่ยวจากเคยได้ออกไปกินกับเพื่อนไม่ได้ละอะไรอะไรมันก็เปลี่ยนไปเยอะมากดิฉันว่าทุกวันเนาะมันก็มีอะไรใหม่ที่เราต้องรอเหมือนกับว่ารอรับมือคิดว่าน่าจะมีทุกคนน่าจะมีความเครียดร่วมกัน
ค่ะ อืม
ขนาดแบบว่าฉันเผชิญสิ่งนี้ร่วมกันอะไรประมาณดิฉันก็เครียดนะคุณแบบเราไงต่ออะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
ดำเนินชีวิตยังไงต่อคุณเป็นไหมอะคะ
ดิฉันมองว่า ไม่อยากจะคิดเยอะในอนาคตเพราะว่านะมันก็ต้องอยู่กับปัจจุบันเอาเป็นว่าณตอนนี้เราก็พอที่จะรู้ได้แล้วแหละว่าวัคซีนความหวังมันยังห่างไกลมากจริงๆก็เอาเป็นค่อยๆดูว่าคนไทยพวกเรานั้นดูแลตนเองกันเป็นอย่างดีปรบมือค่ะ คนไทยมีวินัยคนไทยน่ารักแต่ถึงเวลาที่เศรษฐกิจอาจจะต้องเดินไปดิฉันเพิ่งจะไปภูเก็ตสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาคุณดูดีคือยังไงซะเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยเราก็ต้องการเม็ดเงินที่จะมาช่วยฟื้นฟูเพราะว่าประเทศเรามีสถานที่ที่พึ่งเงินจากนักท่องเที่ยวมากมายจริงๆนะคะก็ต้องมานั่งดูแหละพิจารณาว่าจะมีการปลดล็อกต่างชาติเข้ามามาตรการเป็นแบบไหนเขาต้องกักตัวเขาต้องมีความพร้อมใบรับรองแพทย์จะต้องเป็นของจริงไม่ใช่ไปซื้อมาเหมือนต่างประเทศนะ
Oh my
อะไรอย่างเนี้ยค่ะเพราะว่าคนเรามันก็ต้องสู้กันต่อไปอ่ะ
god!
ใช่จะบอกว่าเมื่อคืนดิฉันพักที่โรงแรมเคสดาราที่พัทยานะคะก็ถามเขาเหมือนกันว่าเอ๊ะแล้วคนมาพักไม่เห็นมีคนมาพักอยู่เหมือนกันเขาก็บอกว่าอันนี้คนพักประมาณ 30% 10-30% ในวันธรรมดาแต่ว่าที่จอดรถโรงแรมก็คือเต็ม
อืม
ไม่เคยเกิดทำไมเป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าเป็นการเที่ยวในประเทศเราเห็นฝรั่งก็เห็นนะเห็นฝรั่งเห็นอะไรเงี้ยเอ๊ะแล้วฝรั่งมาจากไหนเขาบอกอ๋อเป็นฝรั่ง expat ที่อยู่ในเมืองไทยเนี่ยแหละเขาก็ขับรถมาเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็คือเที่ยวในประเทศแล้วก็เที่ยวด้วยความระมัดระวังตัวแต่ว่าเราเข้าใจนะว่าถ้ามันจะต้องมีการเปิดหรืออะไรต่อไปเนี่ยก็คงเป็นห่วงคนที่ทำธุรกิจการท่องเที่ยวนั่นแหละเพียงแต่ว่าเราจะใช้ชีวิตกันยังไงค่ะมันเปิดแล้วคนที่ยังกลัวยังอยากให้ปิดประเทศอยู่ จะรับมือยังไงความเครียดมันต้องมาค่ะคุณขาเราจะไม่เครียดเนี่ยแปลว่าเราต้องแบบจิตใจเราคือเทพมากสุขภาพจิตดีมากเพราะฉะนั้นอะไรที่มันเป็นก็ถือซะว่าเป็นโอกาสที่เราจะ รับมือนะปรับตัวรับมือกับความเครียดแล้วกันก็หวังถ้าเครียดมากยังไงคงต้องคุยกับแพทย์เนาะดิฉันยังคงเนาะยังอยากสนับสนุนว่าถ้าเครียดมากเนี่ยอย่าสู้คนเดียวแต่ว่าถ้ายังพอไหวเนี่ยเราก็จะมาแชร์เทคนิคกันเล็กๆน้อยๆแบบว่าให้มันผ่านไปได้ในแต่ละวันแบบว่าไม่เครียดจนเกินไปนะคะ
ค่ะ
อย่างในเล่มนี้ดิฉันไปเปิดอ่านเพราะจะได้แบบแอบดูเทคนิคคนอื่นด้วย เขาก็น่ารักดีค่ะเขาก็บอกว่าโอเคมันจะมีบทหนึ่งพูดว่า เอาใจตัวเองเพื่อสัมผัสความสุขบ้างเธอทำงานหนักเกินไปหรือเปล่าเขาบอกว่าถ้าเป็นคนที่ทำงานหนักมากจนเกินไปเนี่ย การผ่อนคลายเป็นเรื่องสำคัญมากแล้วก็ในแต่ละวันซึ่งวิธีการผ่อนคลายของผู้หญิงเนาะตอนแรกดิฉันก็แบบเอ๊ะเขาจะเลือกเหมือนดิฉันไหมมันก็ไม่มีอะไรมากเลยนะอาหารอร่อยกินหรือมีโอกาสได้ไปนวดซึ่งตอนนี้ก็มีผ่อนบ้างแต่ว่าก็ที่นวดหลายที่ปิดนะคะ ถ้าสำหรับคนญี่ปุ่นเนี่ยแน่นอนเขาก็บอกว่าให้หาโอกาสแช่น้ำอุ่นบ้างซึ่งคนไทยไม่ค่อยทำเนาะของดิฉันบ้านดิฉันไม่มีแม้กระทั่งอ่าง shower แล้วอ่างเรียกว่า bath อะ
ค่ะ
ยืนที่เป็น shower
อากาศมันร้อนคุณจะไปแช่น้ำองน้ำอุ่นอะไรมันปรับกันไม่ได้แต่บางคนก็อาจจะนั่นแหละแวะสปงสปา
ไม่ไหว
ทำนู่นทำนี่ให้ร่างกายมันผ่อนคลายเนื้อตัวสะอาดมันก็จะสบายขึ้นนะ
จะสบายขึ้นใช่แล้วว่า <clears throat> อันหนึ่งที่ดิฉันชอบมากในเนี้ยเขาบอกว่าสบายกับเขตปลอดคำพูด แล้วเขาก็มีคำอธิบายเพิ่มนะว่าเขตปลอดคำพูดคืออะไร ก็อธิบายต่อว่ามาสัมผัสประสบการณ์ปลอดคำพูดที่แสนสบายบ้างจะเป็นกิจกรรมอะไรก็ได้ไม่ว่าจะเป็นการเปิดฟังเพลงคลาสสิกของศิลปินเอกของโลกฟังซีดีเสียงธรรมชาติอย่างธารน้ำไหลเสียงเหล่านี้จะไพเราะเป็นพิเศษดนตรีบรรเลงที่ไร้เนื้อร้องเนี่ยช่วยให้เพลิดเพลินง่ายและผ่อนคลายได้เต็มที่ทำให้ดิฉันนึกถึงการผ่อนคลายในชีวิตประจำวันของตัวเอง เป็นช่วงที่ไม่มีคำพูดเข้ามาคำพูดจากข้างนอกนะคะแต่ในหัวยังมีอยู่เนาะก็คือหนึ่งการนั่งวิปัสสนาซึ่งช่วยมากตอนนี้นึกภาพตัวเองไม่ออกเลยว่าถ้าไม่มีโอกาสได้นั่งวิปัสสนาเป็นประจำสม่ำเสมอเนี่ยก็คงเครียดมากแบบขอบคุณตัวเองจริงๆที่มีโอกาสได้ไปเรียนรู้เทคนิคนี้ส่วนอีกอันหนึ่งถ้าไม่ใช่ตอนที่จัดไว้เพื่อนั่งวิปัสสนาประจำวันเนี่ยก็จะเปิดเสียงตลกมากกลายเป็นแบบความเคยชินไปแล้วคือเข้าไปใน YouTube แล้วก็เปิดเสียงเพลงแบบน้ำไหลอะคุณดิฉันก็จะ search แบบว่าแบบ nature music แบบ nature song forest music อะไรประมาณนี้เสียงของป่าเสียงของน้ำดิฉันก็เปิดแล้วดิฉันก็แบบชอบมากรู้สึกว่าถ้าเป็นยุคก่อนเราต้องซื้อเป็นซีดีเพลงเหล่านั้นเนาะปัจจุบันคือแบบไปซื้อซีดีที่ไหนเครื่องเล่นก็ไม่มีแล้วประมาณนี้
อืม
search เอาแล้วมันก็เพลงก็จะขึ้นมาทีละชั่วโมง2ชั่วโมง3ชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะดิฉันก็แบบ
ค่ะ
ชอบจังเลยอะแบบชอบมาก ก็อันนี้แล้วแต่คนนะคะแต่ว่าคิดว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆประจำวันอย่างนี้นะทุกคนแต่มันมีผลมากนะการที่เราหยุดอ่านข่าววันละเป็นชั่วโมงชั่วโมงหยุดการพูดคุยบ้างหยุดการรับข้อมูลจากข้างนอกอะแล้วก็ใช้เวลาให้สมองมันตกตะกอนข้อมูลที่เรารับมาแล้วที่มันเป็นความเครียดสะสมอะ มันมีผลในชีวิตประจำวันดิฉันมากคุณปูเป้
ใช่ ต้องบอกเลยช่วงสุดสัปดาห์ดิฉันไม่ได้ติดตามข่าวเลยแล้วโมก็ดำน้ำไป เอาพังงานนู่นนี่นะกลับมาเพิ่งทราบข่าวว่ามี กลุ่มคนยกพวกไปตีกันในห้องฉุกเฉินดิฉันก็แบบอุ๊ยตายแล้วทำไมมันย่ำแย่สังคมมันอะไรเงี้ยความคิดเรามันจะแบบว่า เป็นในแง่ลบแม้ว่ามันจะเป็นข่าวที่เราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องแต่รู้สึกหูทำไมสังคมมันชั่วร้ายคนแบบนี้มันยังมีอยู่อีกเลยก็เลยนึกในใจว่าอ๋อก็ดีนะเวลาที่ช่วงเวลาเราเสาร์อาทิตย์หรืออะไรอย่างเงี้ยเราปิดไม่รับทราบข่าวเพราะส่วนมากข่าวที่รายงานทุกๆวันน่ะข่าวดีน้อยส่วนมากมีแต่ข่าวที่ทำให้เราปวดหัว ก็เลยรู้สึกโอเคคือผ่านไป 2-3 วันอย่างน้อยเราก็ไม่ได้ตกข่าวอะไรมากมายแต่พอมารับรู้แล้วก็โอเคทันและสังคมในวันนี้เราจะต้องมีมาตรการอะไรบ้างแต่อย่างน้อยให้เราได้พักสมองบ้าง
จริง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 แล้วข่าวก็ยังคงเหมือนตอนเราเป็นเด็กเนาะคือข่าวร้ายลงฟรี
ค่ะ
ต้องเสียเงินจ้างอะไร
อืม
เพราะฉะนั้นก็คือรับทราบข่าวหนูดีชอบวิธีคุณปูเป้มากคืออย่างน้อยเราไม่ตกข่าวรู้ว่าถ้าเข้าไปนั่งรอหมอที่โรงพยาบาลเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังตัวและยุคนี้แบบว่าเขาจะยกพวกมาตีกันหรือเปล่าเราไม่รู้แต่ว่าโหเสพตอนที่มันออกมา real time เนี่ยคือโหดนะแล้วบางทีช่วงหลังดิฉันจะรู้สึกว่าน้ำก็เป็นพิษดินก็เป็นพิษอากาศก็เป็นพิษคนก็น่ากลัวคือถ้าเสพข่าวเยอะมากอ่ะคุณจะอยู่ในโหมดนั้นจริงๆก็
ค่ะ
มันต้องวางบ้างนะไม่งั้นไม่ไหวนะทุกวันนี้ไม่ไหวจริงๆเนาะ
ค่ะเดี๋ยวมาคุยกันต่อนะคะก็มีเคล็ดลับน่ารักน่ารักจากหนังสือเล่มนี้มาฝากกันในช่วงหน้าค่ะ คุยกันต่อนะคะจากหนังสือเล่มที่คุณหนูดีแนะนำนะคะหน้าปกก็ปูเป้ได้โพสต์นะคะเป็นใต้รูปที่คุณหนูดีถ่ายรูปสวยๆงามๆนะคะกับบรรดานางสาวไทยหนังสือเล่มนี้มีชื่อว่าสุขสันต์ทุกวันนะคะแล้วก็ต้องงี้สิ Get Happy Tomorrow นะคะทุกวันสามารถทำเรื่องเล็กๆน้อยๆให้เรามีความสุขได้
จริงจริงๆแล้วก็ในเล่มนี้คือมันเป็นอะไรที่มันกระจุ่มกระจิ๋มและดิฉันก็แอบชอบนะเพราะว่ามันเอาไว้เตือนตัวเองได้ในทุกๆวันจริงๆนะเพราะบางทีก็แบบเราทำงานเนาะเราก็จะเครียดอยู่กับงานทำงานเสร็จต้องเปิดมือถือดูเช็คโอ้อ่านข่าวโอ้คุณพระ
อืม
คือมันก็เครียดนะคุณ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่างในเล่มนี้เนี่ยเขาจะพูดอันหนึ่งที่น่ารักมากนะดิฉันก็มีทำไปบ้างเดี๋ยวจะหาเพิ่มเขาบอกว่าค้นหาแหล่งเพิ่มพลังในแบบส่วนตัว คนเราทุกคนเนี่ยก็คือควรมีแหล่งเพิ่มพลังงานสำรองเอาไว้ค่ะคือเขาบอกว่าเราจะอาศัยอยู่ที่ไหนหรือว่าที่ทำงานไปอยู่แถวไหนเนี่ยให้เราอ่ะเหมือนไป survey scout สถานที่แถวแถวนั้นว่ามันมีอะไรบ้างที่เป็นจุดเล็กๆที่เหมือนคนมองข้ามอ่ะแล้วคุณก็ไปว่าแบบคุณไปที่นี่แล้วคุณรู้สึกได้พลังงานจังเลยคุณไปแล้วคุณได้พลังเชิงบวกจังเลยประมาณเนี้ยซึ่งจะบอกว่าดิฉันนะก็มีนะคือจะมีในบ้านไว้หย่อมหนึ่งคือในบ้านจะมีสวนผักจะมีสวนฝั่งหนึ่งที่เอาไว้ทำเป็นสวนที่ไม่มีผักเอาไว้ให้หมาเล่นซึ่งแบบต้นไม้ที่ทนฟันหมาอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็จะมีมุมในบ้านที่แบบเราไว้นั่งสบายใจแต่บางทีบ้านมันก็จำเจเนาะก็ยอมรับเนาะคือบ้านเราหันไปซ้ายขวาเราก็จำได้หมดแล้วประมาณเนี้ยค่ะก็จะมีแบบโอเคถ้าเป็นตลาดนัดเล็กๆดิฉันก็ชอบจะมีตลาดนัดเล็กๆตลาดนัดออร์แกนิกซึ่งแบบ บ้านๆมากๆอะไรประมาณเนี้ยเขาจะเจอกันทุกเสาร์อาทิตย์ดิฉันก็จะไปหย่อมนั้นบ้างซึ่งทุกคนคาดหน้ากากโอโมทนาสาธุแล้วก็ อาจจะเป็นแบบจะมีเนี่ยสวนสาธารณะเล็กๆคือจะมีที่ที่ชาวบ้านก็ไม่ไปที่ดิฉันแล้วก็จะมีที่หนึ่งที่เป็นแบบลานนวดที่ดิฉันไม่เคยเอามาลงในโซเชียลมีเดียเลยเพราะแบบว่า คือ ไม่แชร์กับใครเลยประมาณเนี้ยขออนุญาตเป็นสิ่งเดียวที่เห็นแก่ตัวที่ฉันจะไม่ยอมบอกใครเด็ดขาดเพราะแบบชอบมาก
ค่ะ อืม
ประมาณนี้คุณแล้วดิฉันก็แบบ เก็บไว้ในหัวว่าถ้าฉันไม่ไหวแล้วจริงๆเนี่ยฉันก็จะมีที่เหล่านี้ประมาณ 7-8 หย่อมซึ่งเขาแนะนำในหนังสือแล้วคือดิชอบมากแต่ที่เขาแนะนำในหนังสือก็แบบ ลำธารในชนบท ชายทะเล
ค่ะ
มันไม่มีไงที่เราอยู่ไม่มีลำธารในชนบทไง
อืม
แค่อะไรในเมืองที่เป็นหย่อมๆคุณมีที่เหล่านี้บ้างไหมที่แบบฉันไม่ไหวแล้วฉันขอไปชาร์จพลังที่นี่ประมาณเนี้ย
ที่ประจำเนี่ยไม่มีแต่อะไรก็ตามที่มันเป็น โล่งๆอะค่ะคือมองไปแล้วแบบมันกว้างสุดลูกหูลูกตาไม่ว่าจะเป็นทะเล วิวของธรรมชาติที่มองไปแล้วมันไม่เจอตึกอาคารไม่มีอะไรที่เป็นมนุษย์สร้างไม่มีป้ายโฆษณาพยายามขายสิ่งนั้นสิ่งนี้น่ะดิฉันจะรู้สึกสบายใจก็คือที่ไหนก็ได้ที่เต็มไปด้วยธรรมชาติ
มันมีค่าต่อใจมากเนาะคุณผู้ฟังเราสองคนถึงได้พยายามแบบโปรโมทเนื้อหาข้อมูลเกี่ยวกับการแบบรักษาทะเลรักษาป่ารักษา อากาศรักษาดินรักษาน้ำเพราะว่านึกภาพไม่ออกจริงว่าถ้าในที่สุดทุกอย่างในโลกใบนี้กลายเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างแมนเมดมันจะเศร้าสักแค่ไหนเวลาเราอยู่ในตึกที่แบบสร้างด้วยอิฐด้วยหินด้วยปูนอยู่นานๆมันไม่ไหวจริงๆนะคุณถ้าหันไปแบบดิฉันไม่สามารถอยู่ในห้องที่ไม่มีสีเขียวอะได้นานจนเกินไปเพราะเริ่มรู้สึกว่ามันไม่ไหว
ค่ะ
เนาะ
อืม
ก็เลยคิดว่าตรงนี้เป็นจุดที่สำคัญมากๆนะคะแล้วก็ถ้าใครมีลูกเล็กเนาะคิดว่าในช่วงนี้หลายๆคนก็คือพยายามจะหาโอกาสให้เด็กได้สัมผัสต้นไม้ใบหญ้าบ้างในจุดที่คนยังไม่หนาแน่นจนเกินไป
เนี่ยเดี๋ยวสุดสัปดาห์นี้ก็เป็นหลอกวีคเอนด์แล้วหลายๆท่านก็ได้หยุดกัน4วันบางท่านก็5วันบางท่านก็ตลอดไปเลยถึงสัปดาห์หน้าอย่างไรซะแทนที่จะพาเด็กๆไปในสถานที่ที่อาจจะแบบโอ้โหเกมเกิมกิจกรรมอะไรก็ไม่รู้ลองให้เขาอยู่เงียบๆนิ่งๆ slow life แบบธรรมชาติดูเดี๋ยวนี้มีโฮมสเตย์เยอะแยะมากมายเนาะคุณหนูดีที่ให้เด็กๆได้มีกิจกรรมเช่นไปดูซิ วิถีของชาวนาหลานดิฉันก็เพิ่งไปมาน่ารักเชียวมีสอนดำนงดำนาให้ดูว่าควายมันเป็นยังไงคือให้รู้จักแบบวิถีที่มันง่ายๆเรียบๆง่ายๆสบายๆนะ
จริงๆอะไรก็ตามที่ทำให้สมองมันช้าลงบ้างอะไรเงี้ยเพราะบางคนคิดว่าโอ๊ยเด็กชีวิตไม่เครียดโน เด็กเครียดเพราะว่าพ่อแม่จำนวนมากอ่ะบ่นเด็กคือเวลาไปสัมภาษณ์เด็กไปถามเด็กอ่ะบอกว่าปัญหากับคุณพ่อคุณแม่นะมีอะไรบ้างบอกอ๋อข้อแรกเลยคือแม่แบบบ่นมากจนเกินไปแบบชีวิตเด็กเขาเครียดเนาะ คือใช่ไหมคะเป็นโอกาสที่ทุกคนไม่ต้องอยู่กับคำพูดไม่ต้องอยู่กับความคิดคนอื่นมากจนเกินไปแล้วก็หาพื้นที่ที่มันแบบ เพราะจริงๆเวลาเราอยู่ในที่ที่เงียบจริงๆแม้กระทั่งเวลาเรานั่งวิปัสสนาเนี่ยเราก็จะพบว่ามันมีคำพูดเก่าๆมันขึ้นมาเต็มไปหมดเลย เหมือนมันแบบทะลักขึ้นมาเหมือนให้
อืม
พามันมาดีท็อกซ์อะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
ก็คิดว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะอาจจะบางคนถ้ายังไม่เคยเห็นหนังสือเล่มนี้นะถ้ามันเป็นหนังสือเก่าแล้วล่ะดิฉันก็แบบมีหนังสือเก่าๆอะไรเยอะแยะไปหมดตอนนี้ก็อ่านเอามาอ่านนะโอ้และอีกอันนึงที่คิดว่า ดิฉันใช้ในการคลายเครียดนะก็คือดิฉันอ่านหนังสือนิยายแหละ ดิฉันก็จะมีหนังสือนิยายที่ถ้าเป็นฝรั่งต้องเรียกว่า comfort reading แน่ๆเลยอะคือไอ้นิยายเล่มเก่าๆที่อ่านแล้วแบบฉันรู้ตอนจบหมดแล้วอะแต่ตอนจบแบบว่า happy ending แบบโลกมันสวยงามประมาณเนี้ยดิฉันจะมีหนังสือนิยายพวกนี้อยู่ประมาณ 20-30 เล่มก็คือรีไซเคิลอ่านวนไปอ่านแล้ว happy อะไรเงี้ยเป็นเรื่องน่ารักน่ารักที่แบบโลกสวยแบบวิ่งในทุ่งลาเวนเดอร์ประมาณนี้นิยายที่ดิฉันอ่านจะไม่มีแบบฆ่าฟันเลยนะคะแล้วก็ต้องแบบจบแบบ happy ending พอรู้สึกว่าโลกใบเนี้ยมันคาดเดาอะไรไม่ได้เลยอย่างน้อยนิยายของฉันขอให้คาดเดาแบบว่าตอนจบ happy ending ได้ แล้วก็จะมีนิสัยอันนึงซึ่งคุณแม่แบบดุตลอดคือซื้อนิยายต้องเปิดอ่านตอนจบก่อนถ้าพระเอกนางเอกไม่ได้ลงเอยคือไม่ได้กินตังค์ดิฉันเลยนะ
อืมก็ดีนะ <laughs> คือจะได้ไม่แบบว่าอะไรเนี่ย fail หนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาทำไมฉันได้อ่านได้ลุ้นแต่ปรากฏว่าตายกันหมดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะให้คุณผู้ฟังโทรมาแล้วกันว่าตอนเนี้ยคุณรู้สึกว่าชีวิตเราต้องมีความสุขแล้วล่ะถึงแม้สิ่งต่างๆมันอาจจะไม่ได้อำนวยมากเบอร์ของเราก็คือ 022451843 นะคะถ้าโทรมาได้รับ gift set จาก UFC Velvet ด้วยค่ะ
We love to share.
มาต้อนรับคุณผู้ฟังในสายกันนะคะคุณนันค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณนัน
ค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่โทรมาพูดคุยกันและสำหรับเรื่องของวันนี้เราคุยว่าเอ๊ะเราจะทำให้ชีวิตของเราสามารถที่จะ enjoy สิ่งเล็กๆน้อยๆมีความสุขได้ในทุกๆวันโดยเฉพาะตอนนี้เนาะคุณนันเนาะสภาวะหลายๆอย่างเนี่ยคนที่จะมีความสุขทุกวันนะมันค่อนข้างที่จะยากคุณนันทำอย่างไรคะ
ได้เลยค่ะก็คือนั่นเอาเรื่องแบบว่าใกล้ตัวก่อนทุกวันนี้ก็คือเราเสพสื่อมากเลยพวกโซเชียลมีเดียอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะ
นั่นก็เลยมีวิธีการของนั้นนั้นจะทำอย่างนี้ค่ะนั้น สร้างสอง account ก็คืออันนึงจะเอาไว้แบบว่าเป็นเพื่อนเป็นแบบคนรู้จักอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะอีก account หนึ่งนั้นก็จะแบบเลือกแบบว่า เป็นเพจหรือเป็นแบบว่า
อืม
ที่เราชอบเช่นเพจเมสเพจคนหนูดีเพจคุณปูเป้อะไรประมาณเนี้ยค่ะ เพราะ
ค่ะ
สิ่งที่เราอยากรู้แล้วมันให้พลังบวกกับเราอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ที่เราแบบเราไม่ได้อยากรับรู้พวกข่าวการเมืองมากอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบว่าเน้นเพจที่มันเอาพลังบวกอย่างเดียวเลยอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็จะแบบว่าช่วยให้เราแบบบางทีที่นั้นต้องแยกก็คืออย่างบางทีเราแบบว่า มีที่เป็นเพื่อนเราเยอะๆบางทีเพื่อนเราก็โพสอะไรไม่รู้อะ <laughs> พลังลบอะไรเงี้ยเราก็ว่าถ้างั้นวันนี้ฉันจะไม่เข้าที่มีเพื่อนฉันเยอะเกินไปวันนี้ฉันเปลี่ยน
อืมอืม เนาะนะคะหรือว่าก็คล้ายๆกับการที่มีอีเมลหลาย account เพราะว่าอย่างสมมติเวลาเราลงทะเบียนเราก็เอาอีเมลที่มันไม่สลักสำคัญลงไปเขาจะส่งสแปมอะไรมันก็จะได้ไม่มารกว่างั้นเถอะเนาะ
ใช่ประมาณนะคะมันเหมือนประมาณว่าเรา จัดการที่ตัวเราเองเนี่ยแหละคือเราเลือกรับสิ่งที่เราสนใจสิ่งที่จะเข้ามาอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะนะคะคุณหนูดีคะ
นี่ดิฉันชอบไอเดียนี้มากเลยอ่ะเพราะว่าเหมือนกับถ้าเรามีเพื่อนๆอยู่เยอะมันเหมือนในห้องเรียนที่มีเพื่อนหลากหลายบางทีเราเลือก
ค่ะ อ่า
คอนเทนต์เนื้อหาที่เขาจะพูดจะคิดไม่ได้แต่เราสามารถสร้างเหมือนโลกใบเล็กๆของเราขึ้นมาแล้วแบบฉันจะเลือกเฉพาะเนื้อหาที่ฉันชอบเท่านั้นเลยประมาณนี้
ค่ะ
ใช่
นะมันเหมือนเวลาเข้าไปใน YouTube เราก็เลือกกด
ใช่ ประมาณนั้น
subscribe เฉพาะช่องที่เราชอบอะไร
เนาะเหมือนไอจีปูเป้ก็ตามแต่ผู้ชายหล่อๆกับสัตว์น่ารัก
ใช่ค่ะ
คุณจะแนวนั้น
ใช่แล้วคือเพื่อนถามทำไมไม่ตามอ๋อก็เราเป็นเพื่อนเธอ Facebook แล้วไงทำไมต้องตามทุกช่องทาง IG ขอฉันหน่อยเวลาฉันเปิดฟีดฉันได้ชื่นใจมีกล้ามเนื้อมีสัตว์น่ารักดูแล้วมันสบายตา
ใช่ค่ะก็เลือกประมาณนี้แล้วก็ที่มันฟังคุณอยู่ดีบอกว่าในหนังสือจะบอกว่าให้เราเลือกแบบว่าไปหามุมที่ชอบใช่ไหมคะในแต่ละที่ในเมืองอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมนั่นก็มีเหมือนกันนั่นก็แบบว่า
อืมค่ะ
ไปเลือกคาเฟ่ที่อยู่ใกล้ที่ทำงานอะที่เราสามารถประมาณว่า5 นาที10 นาทีถึงเงี้ยถ้าเรามีความรู้สึกว่าเราอยากผ่อนคลายจากงานที่มันเครียดก็คือแบบว่าเออไปนั่งคาเฟ่แล้วก็แบบทำงานตรงนั้นอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
โอ้โห โอ้โห
ซึ่งจริงๆแล้วมันคือมันมีแต่บางทีเราอะเราแบบว่าไม่ได้เลือกหามันไง เราก็แบบพยายามมองหามันมีไหมอะไรประมาณเนี้ย
ค่ะคุณหนูดีคะ
ค่ะ
อันนี้จะบอกว่ามันจริงนะแล้วยิ่งในกรุงเทพในปัจจุบันนะคะมันจะมีหย่อมต่างๆที่แบบเดี๋ยวก็มีคาเฟ่ผุดดิฉันไปตาม
ค่ะ
Instagram หนึ่งถ้าจำชื่อไม่ผิดจะแบบ
ค่ะ
Cafe Hopping Bangkok หรืออะไรประมาณนี้ค่ะหรือ BKK
อื
แล้วก็แบบอ้าวตายแล้วมีคาเฟ่อันนี้แอบอยู่แบบห่างไป2
ม
ซอยเกิดมาไม่เคยรู้เลยแล้วก็แบบตาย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 ฉันพลาดไปได้ยังไงหรือแบบห่างไปตรงนั้นตรงนี้แล้วก็จะเป็นคาเฟ่เล็กๆจริงๆคือมันแทบจะผุดขึ้นมาทุกหย่อมในกรุงเทพแล้วดิคิดว่าคือถ้าใครเป็นสายคาเฟ่ก็น่าจะลองหาดูแต่ไม่งั้นบางคนก็แบบสวนสาธารณะ
ค่ะ
คือเห็นด้วยว่าทุกคนควรมีที่ที่แบบหนีออกไปจากโลกในชีวิตประจำวันบางทีโลกในชีวิตประจำวันของพวกเราบางคนมันอาจจะไม่ได้สวยงามทุกนาทีแล้วก็อาจจะต้องมีที่ที่หนีไปบ้างอะไรประมาณนี้คิดว่าก็น่ามีเป็น
ใช่
backup ไว้เนาะ แต่ชอบนะคะไอเดียคาเฟ่คือเจ๋งมาก
ใช่
เนาะตอนนี้ก็มีเล็กๆน้อยๆคือแบบเป็นมุมซอยที่เราไม่คิดว่าจะมีคาเฟ่ชิคๆได้ก็มีนะคะยังไงก็
ใช่
ลองไปหามุมที่สบายใจนะคะอยากจะปิดท้ายอย่างไรดีคุณนันกับเคล็ดลับความสุขเล็กๆที่เราสามารถมีได้ทุกวัน
ก็นั่นอ่ะเขาพูดเลยว่าคือความจริงอ่ะเราอาจจะไม่ต้องมองหาตรงอื่นมากแต่อยากให้เริ่มจากใจเราก่อนเลยค่ะปรับที่ใจก่อนแล้วก็ค่อยๆเลือกเปิดรับนะคะในสิ่งที่เราต้องการให้มันเข้ามาเอาให้มันมีพลังบวกเนาะต่อเราแล้วเราก็จะมีความสุขในทุกวันเองค่ะ
ค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะแล้วก็วันนี้จะได้รับค่ะ gift set จาก UFC Velvet เครื่องดื่มธัญพืชน้ำนมข้าวโอ๊ตใหม่อร่อยกลมกล่อมดื่มง่ายและดีต่อสุขภาพ จะได้ดื่มแล้วอารมณ์ดีสบายใจเดี๋ยวถือสายคุยในเรื่องของการรับของรางวัลนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
We love to share.